เป็นกระบะพ่นยานะครับขนของได้พ่นยาได้ก็ เดี๋ยวจะทำการทดสอบฉีดน้ำนิดนึงครับพอดีลูกค้าเขาให้เรา ซื้อปั๊มให้ด้วย แล้วก็ทำการเทสก่อนจัดส่งนะครับตัวนี้เป็นปั๊ม เป็นรุ่นธรรมดานะครับขนาด1นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบ ดูดแล้วก็ฉีดน้ำก่อนนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้พิเศษหน่อยนะครับเพิ่มสายพานร่องคู่ไปให้ ก็ทำการทดสอบน้ำนะครับ ตรงนี้เราเปิด เราเปลี่ยนทางน้ำนะให้เดินกับถังนะครับ แต่เวลาใช้งานต้องเอาลงนะครับตรงนี้เราเอาลงแล้วก็เปิด จะได้แรงดันสูงสุด นะครับ ตรงนี้ลอง เอาถัง300ลิตรมาวางดูนะครับก็เหลือประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นสเปค ครบเลยนะครับมียอยด้วยมีปั๊ม ราคาก็ 13,800 ครับตัวนี้ ส่วนถังลูกค้าก็ไปหาเอาเองเลยครับ อยากใส่200ลิตร300ลิตร600ลิตร 1,000 ลิตรใส่ได้หมดครับ ก็ดูปริมาณน้ำให้เหมาะสมกับ รถไถของตัวเองนะครับ เพราะมันมีถังอะไรมันก็ใส่ได้หมดฮะดูที่ว่าเรายกขึ้นไม่ขึ้นแค่นั้นเอง โอเคครับ ลาไปก่อนครับผม